I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่ Ilumia อเจ้านะครับผม เป็น skin ที่เพิ่งเข้ามาในเกม RoV แล้วก็เป็น skin ฟรีด้วยนะครับผมสามารถทำกิจกรรมแล้วก็รับได้เลยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมชอบ skin นี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบเป็นแต่งชุดแบบไทยเนาะ แล้วก็เป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับผม ส่วนวิธีการทำกิจกรรมเนี่ยก็มาที่หน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็รับไปครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก็สามารถโยนเขาเรียกว่ามันคืออะไรอะที่เราได้รับมาเนี่ยครับผม ก็โยนไปเลยครับ ถ้าเรา วิ่งครบห้า ห้ารอบเนี่ย เราก็จะได้ skin Ilumia มาแบบฟรีๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการได้รับ skin Ilumia อเจ้านะครับผม โอเคสำหรับเกมนี้เนี่ยผมจะให้ดู gameplay สนุกๆนะครับผม ก็ผมเล่นในโหมดธรรมดานะครับผมไม่ได้เล่นในโหมดลง rank นะ ก็เป็น Ilumia แบบสายพันธุ์ใหม่เลยนะครับผม Ilumia ฟาร์มป่านะครับผม ก็ไปดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนแล้วมันจะฮาสักแค่ไหนนะครับผมไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Ilumia jungle นะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นในโหมดธรรมดาได้นะครับผมอันนี้ผมก็กดในโหมดธรรมดามานะครับ ก็เลยอยากจะมาลองอะไรแปลกๆสักหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Ilumia ด้วยนะครับอเจ้า Ilumia นะครับผมเป็น skin ไทยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับ ก็อยู่กับความท้าทายในการเล่น Ilumia ป่านะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ Ilumia เนี่ยเอาไปยืนกลางคือดีที่สุดนะครับผม แต่นี่ผมเอามาเล่นป่าฮะขำๆนะครับผม ต้องกดผนึกเลยนะครับ เพราะว่า creep เนี่ยมันออกมา จากหลุมนะครับผม ถ้าเราไม่รีบผนึกเนี่ย creep มันก็จะรีเลือดเนาะ แล้วเราก็มี อี อาร์ มีลูอี้นะครับ มาช่วยฟาร์มด้วยนะครับผม ไม่งั้นฟาร์มคนเดียวอาจจะช้านะครับ แล้วเซตที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นเซต damage ล้วนเลยนะครับ เอาแบบแบบ skill สองทีตายนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมว่า สองทีจะตายจริงไหมนะครับผม เอาแบบ skill หนึ่ง สองรอบอย่างเงี้ยตาย หรือว่าแบบ skill หนึ่ง ulti อะไรเงี้ยตายนะครับ แต่ก็มันน่าจะต้องใช้ skill สองช่วยด้วยเนาะ อาจจะเป็นสาม skill ตายนะครับผม ใช้ skill สองในการต่อ combo นะครับ ก็ฟาร์มไม่ได้ช้านะครับผม เพราะว่าตัว Ilumia เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับผม และมีลูอี้มาช่วยด้วยนี่ก็จะฟาร์มไวมากๆนะครับ เราก็เดินลงมา gank ลิงหน่อยนะครับ ผมเห็นลิงเขาเลือดน้อยนะ เรากดติดูนะครับ โอ้ไม่น้อยฮะเลือดเยอะอยู่นะครับ โอเคเราเคลียร์ล่างไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่รอเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าเราต้องการตังที่ไวนะครับผม จะได้มี damage ไวๆนะครับ บูทที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นบูทเจาะเวทนะครับผม แต่เราก็จะกลับไปออกเป็น ไอเทมป่าโลกิเคิร์สปกตินะครับ ไอเทมเวทนะครับผมที่ mage ทุกคนต้องใช้ได้กลับมาฟาร์มป่านะครับ เราตีเลยแล้วกันเนาะ ตีได้ปะวะทุกคน ไม่รู้ละไม่สนใจครับผม เพื่อนบวกครับ เพื่อนบวกเขาทำไงครับ เราตีมังกรครับ skill ช่วยหน่อยนิดนึงนะครับผม เดินเข้าไปหามังกรแล้วก็ skill หนึ่งไปนะครับ มังกรจะตายแล้วนะครับผมตอนนี้ รอ skill last shot ครับ สวยครับผม กลับไปได้อยู่นะ เพราะว่าเขาเจ็บอยู่นะครับ ลงมาถึงก็สะบัดเข้าไปเลยครับผม แล้วเก็บ first blood ไปตรงนี้ และมวยเข้าไปเติมครับผม น่าจะได้หมดนะครับ สวยมากมวย double kill ครับผม fight แรกชนะด้วยนะครับ แล้วก็ได้มังกรมาด้วยนะครับผม ถือว่าเปิดเกมได้สวยนะสำหรับ Ilumia ป่านะครับ ทีมเราสกอร์ไป สามศูนย์ แล้วนะครับ ก็ skin นี้ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะครับผม แต่ส่วนมากนะครับ skin แจกฟรีเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ skill อยู่แล้วเนาะ มันเป็น skin แจกนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วโมเดลของตัว skin เนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับ เดินโคตรสับอะดูดิ ดูดิ ตึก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 อะแบบพอเดินไวนี่ดูดิ <laughs> สับขา เดินแบบไทยครับผม เราเป็นกุลสตรีไทยเราจะไม่วิ่งนะฮะ เราจะเดิน มากดดันลิง อ้าว เพื่อนกลับบ้านไปแล้วครับทุกคน เหลือผมคนเดียวที่ต้องเผชิญกับลิง ไอ้ลิงข้าง skill เข้าไป สะบัดเข้าไป กดผนิต แล้วตี กด skill หนึ่ง กด ulti และสวน โอเค แลกกันไปนะครับตรงนี้ เรายังมี buff ใช้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนฆ่าทีหลังนะครับผม buff ก็จะตกมาที่เรานะครับ <laughs> ผมชอบท่าเดินว่ะ มันดูเดินแบบ ชิลจัดอะ อันนี้คือในสงครามนะครับ แต่ว่าเดินชิลมากนะครับผม เล่นบนดีไหม ulti สิบสองวินะครับ เพื่อนสาวเรามาแล้วเพื่อนสาว จัดไปเลยเพื่อนสาว skill ไปเลย นี่แน่ สะบัด skill หนึ่งแล้วก็นี่แน่ skill เข้าไป ulti คุ้มๆเลยเพื่อน <laughs> ปั่นเกินไปแล้วผม เฮ้ย ทำอะไรตรงนี้มาเลี้ยว เหมือนยืนโดนใบอยู่นะครับเลยกระโดดไม่ได้นะ น่าจะโดนใบของลุยอยู่นะครับ ก็น่าจะได้ป้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็รอเพื่อนส่งกลับบ้านครับ เพื่อจะไปรีเลือดครับผม ปล่อย skill ทิ้งท้ายไปหนึ่งทีครับ วิ่งลงไปเล่นเลนล่างต่อเลยนะครับผม <laughs> ท่าวิ่งมันสับมาก <laughs> ดูดิดูดิวิ่งโคตรแบบเดินโคตรเร็วอ่ะแบบซอยเท้าอ่ะ พลทหารซอยเท้า ไปเรื่อยแล้วผมตอนนี้ เคลียร์ creep ไปครับเก็บ stack เอา stack item ป่านะครับผม เล่นล่างต่อเลยครับตรงนี้ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็น Logic Curse นะครับ เพราะว่าเราไปรัดเป็น Agony มาก่อนนะครับเอา damage เนาะ มู่ skill แรงมากนะกับ creep ป่านะครับ skill ทิ้งไปก่อนนะครับผมเก็บ stack หนึ่ง stack นะครับจะได้แบบ เจอคนเราก็จะได้ skill ง่ายๆนะครับ ก็เคว้ง skill หนึ่งก็ได้ passive เลยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปเอา blue ที่เรารักก่อนนะครับเราขาด blue ไม่ได้นะเพราะว่าเซตนี้ลด cooldown เราน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ blue แล้วก็ได้เป็น item ป่าอย่าง Logic Curse นะลด cooldown เราก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะแบบ spam skill ได้แบบรัวๆเลยนะครับผม เอ๊ะตอนนี้เรายังไม่ได้เอา buff มังกรเลยนี่นา หรือว่า buff dark ก็ยังไม่ได้เอาเลยเราจะตีดีไหมนะ ตีคนเดียวมันก็จะกลัวๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรทุกคนเพื่อทีมเราทำได้เพราะเราคือป่ายังไงล่ะ รอ skill สวยๆให้เพื่อนครับผมยืนไกลๆ แล้วก็ส่งกำลังใจไปช่วย <laughs> สู้ๆนะพวกเพื่อนทั้งหลาย เรากำลังเดินมาแล้วนะ อือหือท่าเดินสุดยอด ชิวจัดผมว่าท่าเดินอิลูเมียนี่เป็นจุดขายของตัวมันเลยนะมันเป็นการเดินที่น่าหมั่นไส้มากๆในแบบสนามรบอะทุกคนเออเขากำลังต่อสู้กันอยู่แต่แบบเดินแบบสวยๆนะครับ <laughs> ดูดิ <laughs> ฮาเกินว่ะ โคตรชิลอะ เอาไงครับตรงนี้ skill เข้าไปครับรอ skill หนึ่งไม่ถึงนะครับผม ระยะสั้นไปหน่อยนะครับ อ่าตรงนี้ skill หนึ่งกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับผม passive ยิงเข้าไป ไม่โดนใครนะครับเขายืนอยู่กันไกลมากเลยนะครับ และอีกหนึ่งครั้งครับผมและ ulti ตามเข้าไปบ้มหายไปเลย skill หนึ่งและ ulti ครับ ล้มครับผม พี่ลิงยังไงนี่พี่ลิงโดนเอ้ยมันโดดทันเหรอใจเย็นแวนแวนเพื่อนเราคุยกันได้เพื่อน บอกว่าเราคุยกันได้ไงมวยเสยมันเพื่อนสุดยอดพี่มวย นายเนี่ยมันเก่งมากเลยนะ โอเค ฟาร์มต่อครับผม เดี๋ยวเรารออีลูอ่ารอลูอี้เรามาส่งกลับบ้านก็ได้นะครับ เราฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวลูอี้ก็เกิดมานะครับผม เขาเห็นเราเลือดน้อยเขาก็น่าจะมาส่งให้เรานะครับ อุ๊ย หายเกือบตายครับผม ถ้าเกิดตายนี่ฮาเลยนะ <laughs> ฟาร์มครับอีกตัวหนึ่ง นี่แน่ อึ๊บ นี่ไม่ทัน กะจะ skill หนึ่งพันดิตแล้วกลับบ่อนะครับ แบบเฟี้ยวๆ แต่ไม่ทันนะครับ บ่อได้กลับก่อนนะครับผม อยากได้ buff มังกรจัง buff มังกรขั้นสองอะนะ แต่ว่า buff มังกรขั้นแรกเนี่ยเราก็เอามาแล้วนะครับ คือถ้าเกิดเรามันเป็นตัว fight แบบเนี้ย buff มังกรเนี่ยมันก็จะช่วยเสริม team fight มากๆเลยนะ จะทำให้เราเนี่ย fight ได้เก่งขึ้นนะครับ ulti เข้าไปตรงนี้ไม่รู้โดนใครหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าผมไม่กลับนะครับ ผมจะสู้ต่อ เพื่อนเติมเลือดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ ยืนใน fight อย่างนี้คือเราเก่งมากๆถ้าเกิดออกันนะครับ มวยกลับไปนะครับ ส่วนผมไม่กลับนะครับ ผมสู้ต่อ skill เข้าไปไม่โดนใครครับผม หรือว่าตรงนี้เราอาจจะต้องกลับก่อนนะครับ ฟึบ และมีเรียกไหมไม่มีเรียกครับ ไม่เป็นไร เราเดินเองก็ได้นะครับ เพราะว่าเราชิลนะครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะ ลูอี้เรากำลังมาแล้ว อุ้ยแต่ลูอี้เหมือนจะไม่รอดไปแล้วนะครับผม skill หนึ่งเรามีใช้เข้าไปใส่ที่รอเลี้ยวตูมไม่โดนนะครับ เหมือนเขาจะกดล้างหรือเปล่านะ เขาก็เลยไม่โดน skill หนึ่งเรา knock up นะครับผม เหมือนจะมีใครอยู่ทางขวานะครับ โอเค ลิงไปโผล่นู่นแล้วนะครับ เรามาตีมังกรกันดีกว่า น้องๆหนูๆ ช่วยเจ๊หน่อย เจ๊ต้องการ buff มังกรตัวนี้เอ้ย มีคนมาหรือเปล่า อย่านะ อย่าเข้ามานะ ขอ buff มังกรก่อน เราคุยกันดีๆได้เพื่อน เราคุยกันได้สวย ต่อเนื่องไปที่ buff blue ครับผม ชีวิตนี้ขาด blue ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าเซตนี้ลด cooldown เราน้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ไอเทมที่เราออกมาเนี่ยก็จะมีโลกิเคิร์ดนะครับ ไอเทมฟาร์มป่านะครับ บูทเจาะเวทนะครับอากอนี่แล้วก็อีวิลซีเคตนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเดียแดมนะครับ หรือว่ามงกุฎนะครับ เอามาเร่ง damage นะครับ เอามาเร่งพลังเวทให้สูงๆนะครับผม และชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะปิดด้วย Boomstick นะครับ เราจะไม่มีไอเทมป้องกันเลยนะครับ จะเป็นแบบ damage ล้วนนะครับผม เอาเพื่อนเรียก เพื่อนเรียก อย่างนี้เราก็ไปครับผม มาแล้วฮะ หนึ่ง skill หายไปครับผม เดินมา หนึ่ง skill ไป หนึ่ง skill หายครับผม ตอนนี้ skill เราแรงมากนะครับ เพราะว่าเรามี Evil Secret นะครับ skill ก่อน กลับบ้านหนึ่งทีครับผม เอาแล้วได้ ทีริมาด้วยนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย ลิงจะเข้ามาหรือเปล่า นี่แน่เข้ามาเหรอ ไม่มีนะครับ เร็วไปหน่อยโทษที แต่ลิงหายไปแล้วนะครับผม เราสามารถกด ulti เพื่อจะหาลิงได้นะครับ อันนี้ skill หนึ่งเราแรงมากนะ skill หนึ่งแบบอัปเกรดอะ โคตรแรงนะครับผม เราใกล้ได้เป็นมงกุฎแล้วนะครับอีกนิดเดียว ได้มงกุฎมานี่ผมว่า damage นี่ น่าจะล้นแล้วนะครับผมสำหรับการ combo หนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดได้บูมอาได้ Boomstick อีกในชิ้นสุดท้ายเนี่ย คือสอง skill เนี่ยยังไงก็ตายนะครับผมดูจาก damage แล้วนะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราเรียกก็ได้นะครับเราค่อยไปนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย ผมอยากได้ blue ก่อนไง blue กำลังจะขึ้นพอดีเลยอ่ะ ขอ blue ก่อนแล้วกัน โดยการที่ส่ง ulti เป็นกำลังใจช่วยเพื่อนไปนะครับ ในการเปิดแบบหาลิงนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ulti Ilumia สามารถเปิดแบบหาลิงได้นะครับผมก็เลย อยู่ไกลแล้วก็ส่งไปได้นะครับ อีกความสามารถหนึ่งของ Boomstick ก็คือความเร็วเคลื่อนที่นะครับตรงนี้ ก็ดีมากๆเลยจะทำให้เราเนี่ยเดินเร็วไป skill ได้ง่ายนะครับ แต่ก็ยังย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ Ilumia ป่าไม่ควรเล่นตามนะครับผมเอาไปเล่นขำๆในโหมดธรรมดาได้แบบผมแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องดันหน้าบ้านขึ้นไปแล้วนะครับผม skill เคลียร์ไปครับ เคลียร์ creep ให้เข้าบ้านได้ไวที่สุดแวนเอาอีกแล้วอ่ะเอ้ยยังไง ยังไงเนี่ยแวนเอาไปสอง skill เพื่อนล้ม เรียกว่าสองยกเมื่อกี้นี้ก็สามเลยครับเพราะว่ามันมี skill สองเลยเนาะ ก็ combo หนึ่งแหละเราจะเรียกว่า combo หนึ่งแล้วกันนะครับ combo เดียวตายนะครับ <laughs> ลิงเดินเข้ามาโดนผมสะบัดพอดีเลย <laughs> โคตรซวยอ่ะลิง สะบัดทีหายครับ สะบัดยกสะบัดยกผมบอกเลยว่าว่าตอนเนี้ย skill หนึ่งแบบอัปเกรดทีเดียวน่าจะครึ่งหลอดนะครับผม skill หนึ่ง ulti เผลอๆนี่อาจจะตายเลยนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าเขาจะโดน ulti เราง่ายหรือเปล่านะ ถ้าเกิดยกได้ก็น่าจะ ulti ได้นะครับ เราใกล้ได้เป็น Boomstick แล้วนะครับผม นี่แน่ ตีไปฮะ ขอ blue ก่อนละกันโอเค Boomstick เรามาแล้วนะครับ ได้เวลาอุ๊ย เฮ้ย เทลเกือบเอาฟ้าผมไปแล้ว เดินขึ้นหน้าเลยฮะไม่สนใจครับผม จะมีกันกี่คนแต่ขอ skill เอ้ย อะไรเนี่ยล้อเลี้ยวหายครับ หายครับเข้ามานี่กระเด้งหายเอาแล้ว ตายคู่ด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี้ เซฟิล่านี่โดนอะไรเข้าไปอ่ะ โดน skill หนึ่ง อู้ โห แรงเกิน skill หนึ่งโคตรแรงตอนนี้ หนึ่งสะบัดหนึ่งตายเลยนะครับ ลิงเข้ามาเหรอลิงเข้ามาเหรอลิงเข้ามาเหรอ ลิงเข้ามาเหรอตายนะ กลับบ้านครับผมเติมเลือดครับผมแต่เหมือนว่า เพื่อนเราจะจบบ้านแล้วหรือเปล่าเรากำลังวิ่งไปอยู่นะ ขอกล้องด้วยได้ไหม ไม่น่าได้ส่งกติเป็นกำลังใจให้ไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว skin Ilumia นะครับ ก็ดูสนุกสนุกนะครับผม ไม่อยากให้มีดราม่านะว่าแบบผมเอา Ilumia มาเล่นป่าทำไมเดี๋ยวคนก็เล่นตามนะครับ ผมย้ำแล้วนะครับ ผมว่าผมกดในโหมดธรรมดานะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปเล่นกับเพื่อนกดโหมดธรรมดา กดโหมดธรรมดาเนี่ยแพ้มันก็ไม่ได้เสีย rank ไม่ได้เสียแต้มนะครับ ผมว่าแพ้มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ โหมดธรรมดามันก็เหมือนเป็นโหมดที่เราแบบ มาฝึกซ้อมมาลองอะไรแปลกๆนะครับผมก็ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ย skin Ilumia เนี่ยสวยมากๆนะครับ ก็ไปเล่นกิจกรรม กันเยอะๆนะครับ เพราะว่า skin เนี่ยมันได้ฟรีนะครับ ผมก็สามารถรับที่หน้ากิจกรรมได้เลย อย่างที่ผมได้พูดไว้ในต้นคลิป สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผม และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วมันก็จะช่วยให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กดติดตามอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ